สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันพฤหัสจ้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดือนมิถุนายนจ้า สำหรับผล ฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบหกจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ยี่สิบหกกันก่อนเนาะสำหรับแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปในก็เพื่อสิได้ เข้าใจกันจ้า สำหรับ ฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบหกจ้า รอบเช้าเด่นไปที่สี่สามวิ่งรูดผลของรอบเช้าบนออกเก้าเจ็ดห้าล่างหนึ่งห้าโอ้โหหนึ่งบนหนึ่งล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้า สำหรับแนวทางของเฮานี่มีสี่หนึ่งกับสามหนึ่งเข้ามาหนึ่งห้า แต้มเดียวอย่างละแต้มสองแต้มเนาะเสียดไปจ้า สำหรับ หนึ่ง หนึ่งห้ามารอบบ่ายอยู่รอบบ่ายมาออกรอบเช้าเต็มเต็มเลยนะจ๊ะโอ้โหทั้งจอทั้งลูกจะหนึ่งหาตรงตรงเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่ง อ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางบ่ายมาเช้าเช้ามาบ่ายถือว่าปังกันเลยทีเดียวเนาะมื้อนี้อ่าสำหรับผลของรอบบ่ายจะหนึ่งกับศูนย์วิ่งรูดจ้าผลของรอบบ่ายบนออกเก้าเก้าสามผ่านไปสำหรับเก้าสามนี่คืออยู่รอบอยู่รอบเช้าจ้าเบิ่งอยู่รอบเช้าตัวเน้นเต็มเต็มทั้งจอทั้งหลุดมาออกรอบบ่ายได้อีกแล้วจ้าโอ้โหปังเด้อจ้าสำหรับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่สลับแนวทางเช้ามาบ่ายบ่ายมาเช้าแล้วจ้าสำหรับสองตัวล่างรอบบ่ายจะศูนย์สามอันนี้คือมาตรงๆแต่ว่าเน้นพิษตัวอีกสำหรับตัวเน้นก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะอ่ะศูนย์สามรอบบ่ายของเฮามากันตรงๆจะบอต้องกลับเลยเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มา อ่านี่คือสำหรับรอบบ่ายรอบเช้าค่ะศูนย์สามสามศูนย์มีคือกันเนาะโอ้โหเมื่อนี่ ตัวจับคู่ถือว่ามาได้แบบกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวเนาะ ของเฮามีศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเขาก็มาเก้าสามอีกเนาะสำหรับรอบบ่ายบนเนาะจ้ะ อันนี้คือผลสรุปฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบเจ็ดจะตามนี่เลยจ้า แนวทางของเฮาจับคู่เข่ารอบบ่ายจ้ะ ศูนย์สามตรงตรงสำหรับมื้อนี้ก็ตามกันต่อรุ่นกันต่อจ้าแนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นไปด้วยกันจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อถ้ามักถ้าชอบค่อยตามจ้าถ้า บ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้เด่นไปที่เจ็ดและหกวิ่งลูดจะไซวิ่งไซลูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้ะหรือว่าบ่มักตัวที่แอดจอยจับคู่ให้ถ้ามักเลขเด่นวิ่งลูดก็เอาไปจับคู่กับตัวที่พี่น้อง เอฟ ซี มักหรือว่าชอบก็ได้เส้นเดียวกันจ้าเจ็ดจับคู่ไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งตามด้วยเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ สำหรับพูดนี่เคอีเมื่อวานก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะ เจ็ดสาม ตามด้วยเจ็ดหกคู่เด่น สำหรับ เจ็ดเมื่อวานออกเจ็ดห้าเมื่อนี้จับคู่เจ็ดห้าตัวจะตัวเดิมแอดจอยตัดออกไป ถามมาตัวเดิมกับเขาวิ่งรูดเจ็ดเด้อใส่วิ่งใส่รูดของเรา หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสามตามด้วยหกห้า สำหรับรอบบ่ายเด่นไปที่สี่สามวิ่งลูดจ้า โอ้โอ้โอ้ จับคู่เด่นสี่วิ่งรูดสี่มี สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่ห้า สี่หนึ่ง อันนี้คือสี่หนึ่งเนาะเบิ่งออกอยู่เนาะจะสี่หนึ่งจ้า สามจับคู่ไปที่สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ตามด้วยสามหก นี่คือรอบบ่ายจ้าสำหรับตัวเน้นจ้ารอบบ่ายวันนี้ขอเน้นไปที่ สามเก้า สามเจ็ด สี่เจ็ด สี่ศูนย์ อ่านี่คือตัวที่แอดจอยเน้นรอบบ่ายจ้าสำหรับรอบเช้าขอเน้นไปที่หกหนึ่งตามด้วยหกสาม เจ็ดเน้นไปที่เจ็ดสามตามด้วยเจ็ดหกคู่เด่น สำหรับแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้แนวทางของเฮาคือตามนี้เลยจ้าเอามื้อนี้มักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ก็จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะนอกจากเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละค่ะนอกจากเบิ่งไว้เป็นแนวทางจากแนวทางมีเข้าแล้วก็มีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆค่ะยังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า